ประกอบในส่วนของพิธีเปิดนะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ ทุกท่านขยับมาข้างหน้านิดนึงนะครับ ภาพจะได้ออกมาสวยๆนะครับ
กิจกรรมงานในวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอเชื้อเชิญนะครับ ขอเชื้อเชิญมาด้านนั่งนะครับ มาวัตถุประสงค์เดียวกันนะครับ จากภาคส่วนการศึกษาต่างๆนะครับ ในจังหวัดสามัญและก็โรงเรียนเอกชนควบคู่สถาบันศึกษาปนนะครับ
โรงเรียนเอกชนนอกระบบ ศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดหรือวัดตาดีกา และสถาบันศึกษาปอเนาะค่ะ
ปอนอและศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา ตามภารกิจที่ได้รับมอบหมาย สำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดยะลา มีบุคลากรที่ปฏิบัติงานในสังกัดทั้งสิ้น 173 คน
เป้าหมายด้านการศึกษาตามนโยบายและยุทธศาสตร์ การแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ คือการพัฒนาการศึกษาเพื่อให้ผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของโรงเรียน ทั้งของรัฐและเอกชนทัดเทียมกับมาตรฐานกลางของประเทศ ซึ่งถือเป็นยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนา โดยมีศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นหน่วยงานหลักรับผิดชอบ
กิจกรรมของสถาบันศึกษาปนของศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดโครงการตามพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านพลเอกสุรเชษฐ์ ชัยบุตรได้ให้เกียรติเปิดกล่าวงานและให้นโยบายแนวทางในการส่งเสริมการศึกษาขอกราบเรียนเชิญครับ
บริหารการศึกษาเพื่อนครูท่านผู้มีเกียรติที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็น วันที่ผมขอเรียนว่าเป็นความดีใจเป็นพิเศษ อีกครั้งหนึ่งครับถึงแม้ว่าจะ รบกวนเวลาของวันหยุดพักผ่อนของท่านนะครับ กระทรวงศึกษาธิการก็มีหน้าที่รับผิดชอบงานด้านการศึกษาทำอย่างไรให้การศึกษาของไทยส่งผล
พัฒนาตนเองอยู่ข้างล่างได้เลยค่ะ ซึ่งตอนนี้ระบบตัว ออนไลน์เนี่ยกำลัง
สมัครได้เลย
ใช่
เอาเลขประจำตัว
เลข13หลักค่ะแล้วก็ประวัติ มีค่ะตอนนี้
ที่วันนี้จะรับ
<laughs>
เราก็ต้องกระตุ้นเด็กๆเราให้มีสมาธิที่ต้นทางให้ได้ถึงจะประสบความสำเร็จแต่ถ้า ปลายทางไม่ทำอะไรเลยปล่อยให้เด็กอยู่ที่ก็ไม่ประสบความสำเร็จค่ะอันนี้
นะคะฉะนั้นผู้ใดที่ฝึกฝนอย่างจริงจังผลลัพธ์ที่ได้เหมือนกันคือ สมองดีสมาธิเข้าใจอย่างลึกซึ้งและเพิ่มความสามารถในการคำนวณตัวเลขค่ะ 2. การนำทักษะที่ได้เรียนรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำ 3
สำนักพระราชวังแต่งตั้งนายขวัญแก้ว วชิโรทัย รองเลขาธิการพระราชวังฝ่ายกิจการพิเศษ เป็นประธานกรรมการบริหารและบุคลากรจากหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องไปปฏิบัติหน้าที่ทำการสอนทั้งประจำและ
ประชุมเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาเอกชนของจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่จังหวัดยะลานะครับ ก็จะมีการประชุมลักษณะนี้ทุกจังหวัดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ มีความประสงค์เพื่อที่จะนำนโยบายของการทำงานของรัฐบาลของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ในเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติ ในเรื่องของการปฏิรูปการศึกษานะครับ แล้วก็จุดเน้นของการทำงานในจังหวัดชายแดนภาคใต้มา ได้ ให้ใน ครูทางด้านเอกชนได้รับทราบนะครับ ก็เป็นการดำเนินการให้ทั่วถึงกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของครูทางสพฐ.ก็ตามนะครับ ทางอาชีวะก็ตาม หรือทางด้านอุดมศึกษานะครับ ทางกศน.ด้วยนะครับดังนั้นครูเอกชนก็จะมีความสำคัญอีกไม่ยิ่งหย่อนกันกับในองค์กรต่างๆ องค์กรหลักต่างๆนะครับ ก็จะมีการ ระดมความคิดกันในการที่จะพัฒนาคุณภาพการศึกษาในส่วนของโรงเรียนเอกชน หรือสถาบันศึกษาปนหรือในส่วนของ ศูนย์ศึกษา อิสลามประจำมัสยิดหรือตาดีกาด้วยนะครับ ก็จะมีการระดมสมองแล้วก็ระดมความคิดเห็นกัน แล้วก็นำมาเสนอ ผมก็จะได้นำ ข้อมูลความเห็นข้อเสนอแนะต่างๆนะครับดำเนินการใน3ระดับนะครับ ในระดับจังหวัดก็จะมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้ที่รับผิดชอบในพื้นที่ในฐานะประธานคณะกรรมการศึกษาจังหวัดด้วยนะครับ ในส่วนของ ระดับกระทรวงก็จะมีสำนักงานส่งเสริมการศึกษาเอกชน ในการที่จะรวมของทุกจังหวัดในจังหวัดชายแดนภาคใต้ไปพิจารณาในเรื่องของการพัฒนาแผนพัฒนาคุณภาพต่างๆ ในระดับนโยบายกระทรวงก็จะดูว่ามีส่วนใดที่จะให้การสนับสนุนเพื่อที่จะให้การศึกษาโดยรวมนะครับในจังหวัดชายแดนภาคใต้มีคุณภาพการศึกษามีประสิทธิภาพมากขึ้นในโอกาสต่อไปครับ
สำหรับนโยบายสำคัญค่ะที่ทางกระทรวงศึกษาธิการจะมาพัฒนาแล้วก็ส่งเสริมเรื่องของการศึกษาภาคเอกชนตรงนี้
ในส่วนของกระทรวง
ก็จะอยู่ในภาพรวมของการปฏิรูปการศึกษาอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องที่ได้ชี้แจงไปนะครับ การปฏิรูปการศึกษาก็จะมีเรื่องการพัฒนาคุณภาพการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้อยู่แล้วด้วยนะครับ แล้วก็ทางกระทรวงก็ได้ท่านรัฐมนตรีว่าการก็ได้มอบหมายให้ผมเป็นผู้ที่จะเข้ามากำกับดูแลในเรื่องของจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ แล้วก็ดำเนินการของปีการศึกษา 2559 เนี่ยในเรื่องของจุดเน้นทั้ง 6 ประการตามที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับ ในเรื่องของโรงเรียนเอกชนก็จะเป็นส่วนนั้นด้วยเราก็มาเพิ่มดูว่าส่วนใดที่จะสามารถบูรณาการกันได้ทั้งพัฒนาการ ในทางวิชาการทางเรื่องของ พัฒนาคุณภาพของคุณครูนะครับ เรื่องของการที่จะนำองค์ความรู้หรือทรัพยากรเรื่องของ การที่จะมาบูรณาการร่วมกันก็จะทำให้ เติบโตเข้มแข็งไปด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะโรงเรียนเอกชนหรือโรงเรียนของรัฐก็ตามนะครับ
เราคาดหวังผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาเนี่ยของเด็กในพื้นที่ยังไงบ้างในอนาคต
คาดหวังว่าจะได้รับโอกาสนะครับ โอกาสทางการศึกษามากกว่าสมัยก่อนนั้นนะครับ 2 ปีที่ทำงานมานี้เราเห็นได้ชัดในเรื่องของการวัดผลเชิงประจักษ์ผลสัมฤทธิ์นะครับ O-NET หรือแม้กระทั่งทาง iNet ก็ตามนะครับ นักเรียนก็สนใจในเรื่องของการที่จะเรียนแล้วมีอาชีพมากขึ้นนะครับ สนใจที่จะเข้าเรียนทางสายอาชีพมากขึ้นนะครับ มีความสุขดูจากการประเมินการวัดผลในทางวิชาการด้วยนะครับ ความพึงพอใจมีมากขึ้นมาโดยลำดับ เพราะนั้นก็คาดหวังได้ว่าคุณภาพการศึกษาจะมีการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ก็จะส่งผลในเรื่องของการที่จะมีการที่จะเป็นพื้นฐานของการพัฒนาพื้นที่พัฒนาประเทศให้เข้มแข็งมากขึ้นต่อไปครับ
ขอบพระคุณค่ะท่านค่ะ
ครับ